การปลูกต้นไม้ 12 ต้นบนถนนรถแก้วอำเภอเมืองลำพูนถูกพูดถึงบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางค่ะมีทั้งคนที่วิพากษ์วิจารณ์และคนที่สนับสนุนบางส่วนก็ตั้งคำถามเรื่องความเหมาะสมของโครงการการรับรู้และการมีส่วนร่วมของคนในจังหวัดลำพูน โครงการนี้เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์โครงการลำพูน Healing Town ค่ะมีเป้าหมายเพื่อการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพัฒนาชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มลำพูนซิตี้แลบเทศบาลเมืองลำพูนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและชุมชนใช้งบประมาณ 2,500,000 บาทมาจากประชาชนและภาคเอกชนค่ะ
สำหรับกระถางปลูกต้นไม้พร้อมกับเสวียนที่กำลังถูกตั้งคำถามอยู่ในตอนนี้นะครับใช้งบอันละ 4,000 บาทครับมี 12 อันก็เป็นเงินทั้งสิ้น 48,000 บาทส่วนที่เหลือเป็นงบประมาณในการพัฒนาตึกเก่าการปรับผิวถนนและทำศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะครับโดยการบริหารงบประมาณมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลครับซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการดำเนินการขั้นแรกแล้วก็จะมีเวทีในการสร้างการรับรู้ให้กับคนลำพูนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทัศนียภาพ
เนี่ยไม่มีงบประมาณเทศบาลบอกว่าถ้าอยากทำจริงๆเนี่ยชุมชนต้องไปหางบประมาณมาเอง แต่เทศบาลเนี่ยจะให้ความอำนวยความสะดวกอันนี้คือเทศบาลบอกว่าเขาไม่มีงบจริงๆเขาขอโทษด้วยแต่เขาจะสนับสนุนฉะนั้นชุมชนก็เลยเริ่มครับจากการเปิดตลาดนัดสร้างรายได้จากการที่ไปขอเงินบริจาคจากหน่วยงานบริษัทต่างๆนะครับแล้วก็เงินวิจัยจากUDDC เงินวิจัยของมช.หลายอันเลยครับกว่าจะมารวมกันเลยใช้เวลา2 ปีกว่าเนี่ยครับ
ลงไปคุยกับชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับเห็นว่าโครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่ดีครับเพราะเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามายังชุมชนมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุในการรับส่งนักเรียนในศูนย์เด็กเล็กครับ
เนี่ยอย่างร้านปี้ขายออกซิเจนขายเนี่ยรถเข้าออกตลอด แต่ก็บ่มีใครที่ว่าเพิ่นอาจจะมาลำบากหน่อยแต่เขาก็แนะนำเพิ่นมาทางด้านหน้าแล้วถอยรถเข้าด้านข้าง ค่ะ อย่างโรงเรียนตรงนั้นน่ะเปิ้นก็ชอบเพราะว่าโรงเรียนอนุบาลถ้าเกิดรถสัญจรเยอะเนี่ย ลูกหลานเปิ้นน่ะ แต่ถ้ารถขับเบาๆทางมันแคบและค่อยๆขับเนี่ยความปลอดภัยมันก็จะมีเยอะค่ะ
คณะทำงานโครงการลำพูน Healing Town ชี้แจงค่ะว่าโครงการนี้เริ่มศึกษามานานเป็นหนึ่งในหลายเส้นทางพัฒนาตามโครงการเมืองเดินได้เดินดีเป็นโครงการที่ผลักดันโดยประชาชนที่ต้องการมีส่วนร่วมพัฒนาเมืองช่วงนี้เป็นการทดลองทำต้นแบบโครงการนะคะพอแล้วเสร็จก็จะมีการจัดการระบบจราจรใหม่ถนนจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนของรถแล้วก็ส่วนของคนเดินเท้า แล้วก็จะมีการเพิ่มความร่มรื่นสวยงามจัดกิจกรรมต่อเนื่องค่ะเช่นทุกวันเสาร์มีตลาดนัดชุมชนตอนเช้ามีกิจกรรมตักบาตรของผู้สูงอายุตอนเย็นถนนเส้นนี้ก็จะมีการจราจรเบาบางลงก็อาจจะมีการจัดงานดนตรีให้ชาวบ้านในชุมชนได้มาพบปะกันค่ะ